สวัสดีค่ะ ดิฉันนาวาอากาศตรีหญิงสุจิตาจ่าใจดี วันนี้จะมาสอนฉีดยา Teriparatide ด้วยตนเองกันนะคะ การเตรียมอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง ปากกาฉีดยา สอง หัวเข็มฉีดยา และสำลีแอลกอฮอล์ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของปากกาฉีดยากันนะคะ ปุ่มฉีดยาสีดำ ก้านฉีดยาสีเหลือง แถบสีแดง ตัวปากกาสีน้ำเงิน หลอดบรรจุยาและปลอกปากกาสีขาว ส่วนประกอบของหัวเข็มฉีดยา แถบกระดาษ ปลอกปากกาชั้นนอก ปลอกเข็มฉีดยาชั้นใน และหัวเข็มฉีดยา ขั้นตอนที่หนึ่ง ดึงปลอกปากกาสีขาวออก ขั้นตอนที่สอง การประกอบหัวเข็มใหม่ ดึงแถบกระดาษออก ดันหัวเข็มฉีดยาเข้าไปสวมกับหลอดบรรจุยาตรงๆ หมุนหัวเข็มจนกระทั่งติดแน่นกับหลอดบรรจุยา ดึงฝาครอบหัวเข็มด้านนอกออกและเก็บฝาครอบชั้นนอกนี้ไว้อย่าทิ้ง ขั้นตอนที่สาม การตั้งขนาดยา ดึงปุ่มฉีดยาสีดำออกจนสุด ดูให้แน่ใจว่าเห็นส่วนที่เป็นแถบสีแดงปรากฏออกมา ดึงฝาครอบหัวเข็มด้านในออกแล้วทิ้งไป ขั้นตอนที่สี่ การฉีดยา เราต้องเช็ดผิวหนังให้สะอาดก่อนด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช็ดจากด้านในวนออกด้านนอก รอจนแอลกอฮอล์แห้งนะคะ ผู้ป่วยที่ลักษณะอ้วนให้ตึงผิวหนัง ผู้ป่วยที่มีลักษณะผอมให้ยกผิวหนังขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ปักเข็มตรงๆกับผิวหนัง กดปุ่มฉีดยาสีดำจนสุดและกดค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วจึงถอนหัวเข็มออกจากผิวหนังเมื่อนับเสร็จ ขั้นตอนที่ห้า การยืนยันขนาดยา ภายหลังเสร็จสิ้นการฉีดยาเมื่อดึงหัวเข็มออกจากผิวหนังแล้ว เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่า ปุ่มฉีดยาสีดำได้ถูกกดลงจนสุด และถ้าไม่เห็นก้านฉีดสีเหลืองปรากฏออกมา แสดงว่าขั้นตอนการฉีดยาเป็นไปอย่างถูกต้องนะคะ แต่หากท่านพบว่ามีก้านเหลืองปรากฏให้เห็น หลังจากที่ท่านฉีดยาแล้ว ห้ามฉีดยาซ้ำอีกเป็นครั้งที่สองในวันเดียวกัน ท่านจะต้องตั้งปากกาฉีดยาของท่านใหม่ ขั้นตอนที่หก การถอดหัวเข็ม สวมฝาครอบหัวเข็มด้านนอก ครอบลงบนหัวเข็มฉีดยา หมุนคลายเกลียวหัวเข็มออกจนหัวเข็มหลุดออกมา โดยหมุนฝาครอบหัวเข็มด้านนอก ดึงหัวเข็มออกแล้วทิ้งไป สวมปลอกปากกาฉีดยาสีขาวกลับเข้าไปตามเดิม เก็บปากกาฉีดยาไว้ในตู้เย็นทันทีหลังใช้เสร็จ แนวทางปฏิบัติเพื่อตั้งการทำงานของปากกา Teriparatide ใหม่ ปัญหา ในกรณีที่ท่านมองเห็นก้านสีเหลืองปรากฏอยู่หลังจากกดปุ่มฉีดยาสีดำแล้ว คำตอบ หนึ่ง ห้ามฉีดยาอีกเป็นครั้งที่สองในวันเดียวกัน สอง ถอดหัวเข็มฉีดยาออก สาม สวมหัวเข็มฉีดยาอันใหม่เข้ากับปากกา ดึงฝาครอบหัวเข็มด้านนอกออก แล้วเก็บไว้อย่าเพิ่งทิ้งไป สี่ ดึงปุ่มฉีดยาสีดำออกจนสุด ตรวจสอบให้แน่ใจว่าท่านมองเห็นแถบสีแดงปรากฏอยู่ ห้า ถอดฝาครอบหัวเข็มด้านในออกแล้วทิ้งไป หก ชี้ปลายเข็มฉีดยาออกลงในภาชนะเปล่า แล้วกดปุ่มฉีดยาสีดำจนสุด และกดค้างไว้พร้อมกับนับ หนึ่งถึงห้า ช้าๆ ท่านจะมองเห็นสารละลายยาเป็นสายเล็กๆ หรือเป็นหยดไหลออกมา เมื่อเสร็จแล้ว ปุ่มฉีดยาสีดำต้องอยู่ในสภาพที่ถูกกดลงจนสุด เจ็ด ถ้าท่านยังมองเห็นก้านสีเหลืองปรากฏอยู่โปรดติดต่อพยาบาล ปัญหา ท่านจะทราบได้อย่างไรว่าปากกาของท่านมีการทำงานเป็นปกติ คำตอบ ปากกาฉีดยาถูกออกแบบมาเพื่อใช้ฉีดยาให้ได้ตามขนาดที่ต้องการทุกครั้งที่ฉีดยา เมื่อปฏิบัติตามคำแนะนำในการใช้ ปุ่มปากกาฉีดยาสีดำจะถูกกดลงจนสุดเพื่อให้ได้ยาในปริมาณเต็มตามขนาดที่ต้องการถูกฉีดออกมา โปรดระลึกไว้เสมอว่าท่านต้องใช้เข็มฉีดยาใหม่ทุกครั้งที่ฉีดยา เพื่อให้การทำงานของปากกาฉีดยาเป็นไปโดยปกติ ปัญหา หากท่านมองเห็นฟองอากาศในปากกาฉีดยา คำตอบ ฟองอากาศขนาดเล็ก ไม่มีผลกระทบต่อขนาดยาของท่าน หรือเป็นอันตรายต่อท่าน ท่านสามารถฉีดยาได้ตามปกตินะคะ ปัญหา ท่านไม่สามารถดึงหัวเข็มฉีดยาออกได้ คำตอบ หนึ่ง สวมฝาครอบหัวเข็มด้านนอก ครอบลงบนหัวเข็มฉีดยา สอง หมุนฝาครอบหัวเข็มด้านนอก เพื่อคลายเกลียวหัวเข็ม สาม หมุนคลายเกลียวหัวเข็มจนหลุด โดยหมุนฝาครอบด้านนอก สามถึงห้า รอบ สี่ ถ้าท่านยังไม่สามารถถอดหัวเข็มออกได้ โปรดขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ปัญหา ท่านจะต้องทำอย่างไร เมื่อไม่สามารถดึงปุ่มฉีดยาสีดำออกได้ คำตอบ ถึงเวลาที่ท่านต้องเปลี่ยนปากกาฉีดยาใหม่ เพื่อให้ท่านได้ขนาดยาตามแผนการรักษา การที่พบปัญหานี้แสดงว่าท่านได้ใช้ปากกาในขนาดยาที่ครบตามจำนวนครั้งที่สามารถฉีดยาได้ในขนาดที่ต้องการแล้ว แม้ว่าท่านอาจยังมองเห็นว่ามียาเหลืออยู่ในหลอดบรรจุยาก็ตาม